ZeeUGaming
อันยอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeeUGaming นะคะ
คำเตือนแนะนำทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบไม่งั้นจะพลาดกิจกรรมดีๆแน่นอนเลยอ่ะ เอ๊ะ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ยทำไมฉันถึงมานอนอยู่ที่นี่ได้ โอ้แต่คือแบบว่าน่ารักมากๆเลยแบบทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมดเลยค่ะ ว้าว ตื่นเต้นซะแล้วสิ โอ้แต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทั้งหมด1วันถึงเราจะได้ออกไปแล้วก็ได้ไปกลับบ้านของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นะคะขอตัวแต่งหน้าก่อนแป๊บนึงนะแบบว่าอยากสวยอะทุกคน อุ๊ยพี่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยอุ๊ยดูสิ <laughs> น้องน่ารักไหมคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้ดีกว่าโอ้โหตรงนี้นะคะมีบ้านตุ๊กตาด้วยอะทุกคนอุ๊ยตรงนี้มันคืออะไรไหนไปลองกดหน่อยดีกว่า กดเลย อ๋อทำไมเราถึงกลายเป็นตุ๊กตาตัวเล็กขนาดนี้ ตัวเล็กจิ๋วมากเลย ทุกคนทำไมพี่ถึงกลายเป็นตุ๊กตาเนี่ยอ๋อดูท่าเดินสิ เป็นตุ๊กตาเลยนะเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีเค้กด้วยอ่ะ ขอกินหน่อยได้ไหมงำงำงำอุ้ยอร่อยมากเลย เค้กสตรอเบอรี่ด้วยนะทุกคน อยากให้ทุกคนได้แบบมาลองชิมกันจังเลยโอ้ตรงนั้นมีทีวีไปดูทีวีดีกว่า โอ้ทีวีแบบว่าไม่เห็นมีอะไรเลยทีวีหลอกเด็กปะเนี่ย ทำไมมันถึงบังคับยากจังเลย ฉันเดินไม่ถนัดเลยนะเนี่ยโอ้ยตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาใส่ชุดนี้กันดีกว่า อู้น่ารักมากๆเลย น้องแบบว่าได้ใส่ชุดเป็นตุ๊กตาค่ะ นี่มาแบบโพสท่าสักหน่อย นี่น้องน่ารักไหมคะ น้องน่ารักไหม <laughs> นี่นะคะต่อไปแล้วอะ โอ้ฉันเดินเหลืองฉันเนี่ยโอ้ยมันเดินยากมากเลยการเป็นตุ๊กตาเนี่ย โอ้ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตั้ง1วัน ไหนโอ้ยตรงนี้มีกล้องด้วยอะทุกคนเราลองถ่ายดูสิ เดี๋ยวเราไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นกันดีกว่าทุกคน มันอยู่ในกล่องแบบเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย นี่น่ารักไหมโอ้โหน่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวเรานะคะจะแบบว่าลองไปดูอีกชั้นหนึ่งนะโอ้ชั้นนี้เป็นห้องนอนค่ะทุกคน มีตุ๊กตาให้เล่นด้วยอ่ะ น่ารักจังเลยอุ้ยที่นี่แบบว่าอะไรแบบก็แบบว่ามุ้งมิ้งกุ้งกิ้งฟิงฝ่องแฟวฟิงฝ่องแฟวคืออะไรกิ้งกล่องแก้วแฮ่ <laughs> เล่นมุกอะไรของพี่เนี่ย โอ้ยเตียงนอนแบบน่ารักมากเลย แบบให้อารมณ์เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยทุกคน ตรงนี้มีกระจกด้วย ขอลองส่องสักนิดดีกว่าอุ้ยนี่น้องส่องกระจกอยู่นะคะทุกคน น้องน่ารักจังเลย อย่าฉันเบื่อตรงนี้แล้วฉันขอกระโดดลงไป กระโดดลงไป โอ้ นี่นะคะ แบบว่า นี่ก็เป็นแบบมีตุ๊กตาเต็มเลยอะทุกคน ตุ๊กตาน้องหมี น่ารักจัง น้องหมีไข่ลาน นี่เป็นไงบ้างคะทุกคน สนุกไหมวันนี้โอ้พามาแบบว่าใช้ชีวิต1วันอยู่ในบ้านตุ๊กตานะคะ ทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ วันนี้พี่แบบว่าจะมีกิจมาแจกค่ะทุกคน แจกชุดเจ้าหญิงราคา 40 zem เลยนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นชุดเจ้าหญิงออโรราชุดนี้เลยค่ะ แล้วก็ชุดเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าค่ะ พี่จะแจกทั้งหมด 2 รางวัลนะคะทุกคน
กติกาการร่วมกิจกรรมนะคะก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะคอมเมนต์ ID ใต้คลิปนี้แล้วพี่จะมา คัดเลือกผู้ชนะนะคะ ทั้งหมด 2 รางวัลนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีก็รอลุ้นได้เลย พี่จะมาประกาศผลในอีก 2 วันหลังจากที่ลงคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย